ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Danuvas Sagarik
สวัสดีค่ะ ดรดนุวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกมลชนก สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ดรดนุวัฒน์คะ อังกฤษเนี่ยอาการหนักหนักหนักมากแค่ไหนคะ เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วหรือยังตอนนี้จริงไหมหน้าตาเป็นยังไงธนาคารกลางปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีนี่สะท้อนถึงอะไรได้บ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของอังกฤษนั้นค่อนข้างที่จะอาการหนักแล้วก็น่าเป็นห่วงมากทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้หลายคนก็คงกังวลว่าการเมืองอังกฤษเนี่ยดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยในปีนี้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมาแล้วถึงสามคนด้วยกันนะครับจากพรรคคอนเซอร์เวทีฟแต่ก็ไม่ใช่แค่เพียงปัญหาทางการเมืองที่เข้ามารุมเร้าประเทศอังกฤษแล้วก็ประชาชนชาวอังกฤษเท่านั้นนะครับแต่ว่าดูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแล้วต้องบอกเลยว่าน่าเป็นห่วงจริงๆแล้วการเข้าสู่สถานการณ์เศรษฐกิจถดถอยนะครับเรียกว่าเข้าสู่ภาวะ recession แล้วก็น่าจะเป็น recession หรือการถดถอยทางเศรษฐกิจ ที่ยาวนานนะครับมีการคาดการณ์จากทางนักวิเคราะห์สื่อต่างๆเนี่ยนะครับจากการแถลงการณ์ของเหล่าบรรดาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆในโลกก็มองดูว่าครั้งนี้น่าจะกินเวลายาวนานไปถึงประมาณปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่า
อืม
อย่างต่ำๆก็คงประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ปลายๆเพราะฉะนั้น สอง ปีแห่งภาวะของการถดถอยทางเศรษฐกิจของอังกฤษเราคงจะได้เห็นนะครับแล้วถ้ามองไปเนี่ยก็น่าจะเป็นการถดถอยทางเศรษฐกิจที่กินเวลายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ทางสถิติที่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่โจทย์ง่ายๆสำหรับการบริหารเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษเลยแล้วก็แน่นอนว่าการที่เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยแบบนี้เนี่ยนะครับมันคงส่งผลกระทบต่อเรื่องของการจ้างงานนะครับมีการคาดการณ์ว่าในปีหน้าเนี่ยอัตราการว่างงานของอังกฤษเองก็น่าจะสูงเพิ่มขึ้นนะครับและอาจจะไปพีคสุดๆที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขปัจจุบันนี้อยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเพราะฉะนั้นแน่นอนปัญหาจะเกิดกับคนที่จบใหม่
ค่ะ
นักนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบยังหางานทำไม่ได้ก็จะเจอความยากลำบากยิ่งขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับบังเอิญว่าจังหวะนี้เนี่ยอังกฤษก็ยังเผชิญกับเรื่องของเงินเฟ้อที่ถือว่าก็สูงมากๆทีเดียวนะครับแล้วลิสทรัสก่อนหน้านี้มีนโยบาย สี่สิบห้า วันที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นมีนโยบายหลายอย่างที่ทำให้เกิดความสั่นไหวความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้น ริชีสุนักเข้ามาตอนนี้นะครับก็เผชิญกับความท้าทายเรื่องเงินเฟ้อด้วยก็เป็นเหตุละครับให้เราได้เห็นกันนะครับเมื่อคืนนี้เองนะครับทางด้านของ Bank of England หรือว่าธนาคารกลางของประเทศอังกฤษนั้นได้ประกาศนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปถึง ศูนย์ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นที่เรียกว่าสูงที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีนะครับ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยไปอยู่ที่
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อาจารย์คะการเพิ่ม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองของอาจารย์เพียงพอที่จะต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อไหมคะ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะ อ่า เอ่อ มีการคาดการณ์เรื่องสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่จะเริ่มขึ้นตอนช่วงฤดูร้อนหรือและก็จะคงไปถึงกลางปี เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ พอจะสู้ไหวไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น บททดสอบสำคัญประการหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าไปดูเนี่ยมติคราวนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเอกฉันท์นะครับ เจ็ดต่อสองเสียงนะครับ อีกสองเสียงเนี่ยนะครับ ให้ขึ้น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เสียง แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง เสียงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็น่าจะเป็นยาที่ถือว่าแรงในระดับหนึ่งละสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางฝั่งอังกฤษนะครับ แล้วก็แน่นอนเข้าใจว่า ก็คงมีการวิเคราะห์กันแล้วแหละนะครับ ก็คงไปดูทิศทางทางฝั่งของอเมริกาด้วย เพราะก่อนหน้านี้เฟดก็เพิ่งขึ้นไปนะครับ อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาก็ปรับเพิ่มขึ้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสำหรับรอบนี้ของอังกฤษ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นยาที่ดูแล้วพอเหมาะพอสมกับอาการ เพียงแต่ว่าการให้ยาตัวนี้ที่จะมาทำให้เงินเฟ้อนั้นปรับระดับลงไปเนี่ยก็คงจะไม่พอไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเป้าหมายเงินเฟ้อของอังกฤษตั้งไว้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจากณอัตราเงินเฟ้อปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
อือหือค่ะ
มันก็ยังมีหนทางที่จะต้องกดมันลงไปอีกพอสมควร เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบนี้ก็คงจะพอเหมาะพอสม แต่ก็คงจะต้องดูต่อจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของอังกฤษก็คงจะมีกันต่อนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าก็คงจะขึ้นไปจนอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
การคาดการณ์เนี่ยนะครับมองว่าเมื่อขึ้นไปถึงตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็คงจะพอเห็นทิศทางนะครับ การปรับลดลงมาของเงินเฟ้อได้บ้างนะครับ ในช่วงกลางปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องจับตาดูนะครับแต่ความยากลำบากมันอยู่ตรงนี้ครับ
เหมือนคุณ
อยู่ตรงที่
ค่ะ
เป็นการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยก็เข้าสู่เรียกว่าธนาคารกลางของอังกฤษก็พูดออกมานะครับ ว่าเข้าสู่ภาวะ recession แล้ว
อืม
ถดถอยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะน่าเป็นห่วงตรงที่มันอาจจะไปซ้ำเติมในสองส่วนนะครับ ถ้าเราจะพอมองสถานการณ์ตรงนี้ออกมาก็คือหนึ่งก็คือในส่วนของคนที่เป็นหนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนี้สินครัวเรือนในส่วนของทั่วไปหรือว่าเป็นตัวหนี้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ สินเชื่อของการซื้อบ้านนะครับ ก็จะเพิ่มภาระให้กับภาคประชาชนอยู่พอสมควร ตรงนี้เองเนี่ยนะครับ มันอาจจะไปส่งผลกระทบนะครับ ก่อให้เกิดปัจจัยลบมากขึ้นต่อภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจ จึงเป็นที่มาครับว่าครั้งนี้เศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยมันน่าจะถดถอยค่อนข้างที่จะซึมยาวนะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่น่ากังวลพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องมาลุ้นว่าการขึ้นดอกเบี้ยของอังกฤษเองเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบกับนโยบายการคลังภายใต้การนำของริชีสุนักดูแล้วน่าจะมีระเบียบวินัยมากกว่าลิสทรัสเนี่ยนะครับก็หวังว่ามันจะกดเงินเฟ้อให้ลงนะครับได้เร็วที่สุดเพราะหากกดเงินเฟ้อให้ลงได้เร็วที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณนะครับที่ทางฝั่งนโยบายการเงินเองก็จะน่าจะผ่อนคลายได้มากกว่านี้เพราะตอนนี้ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะไทท์ค่อนข้างที่จะ เข้มงวดกันทีเดียวเพื่อเอาเงินเฟ้อลงมาก่อนแต่ก็แลกด้วยเรื่องของการถดถอยทางเศรษฐกิจที่คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่คงต้องติดตามดูคือว่าแน่นอนวันนี้ถ้าไปดูสื่อต่างประเทศรายงานตรงกันหมดเลยว่า
ค่ะ อืม
มันจะ prolong recession ก็คือว่า recession หรือถดถอยครั้งนี้มันจะนานนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือว่าการลงนานเนี่ยนะครับแล้วความลึกของการลงมันเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องติดตามเพิ่มเติมด้วยนะครับแน่นอนเศรษฐกิจซึมนานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคงไม่อยากเห็นกันแต่ถ้าหากมันนานแล้วมันลงไปลึกด้วยนะครับก็คือ
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ยมันมัน contract หรือมันติดลบเยอะๆด้วยเนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้เกิดความน่าเป็นห่วงนะครับแล้วตามมาก็คือผลที่มันจะก่อให้เกิดขึ้นกับ คู่ค้าของอังกฤษนะครับในทั้งในยุโรปเองแล้วก็ในสเกลที่เป็น global economy หรือเป็นเศรษฐกิจของระดับโลกด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์พอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะถึงท่าที บี โอ อี จะเป็นอย่างไรหลังจากที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลของประเทศก็คือคุณริชีสุนักเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีคนใหม่กลับมาใช้นโยบายการคลังแบบปกติอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันนะคะว่า สมัยคุณริทัศน์นั้นก็แน่นอนน่าจะสร้างความวุ่นวายให้ตลาดการเงินของอังกฤษค่อนข้างหนักหน่วงพอจะวิเคราะห์ท่าที บี โอ อี ที่มีต่อรัฐบาลของคุณสุนักไหมคะ
ครับสำหรับ บี โอ อี ภายใต้การนำของเบลลี่เนี่ยนะครับก็อาจจะพอเห็นภาพนะครับว่าก็คง พยายามที่จะคุมเงินเฟ้อให้ได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยของ สี่สิบห้า วันของ Liz Truss เนี่ยเราก็อาจจะดูโอ้โหมันจะเกิดความ สับสนวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับแต่ผมมองว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับจากที่ล่าสุดเราเห็นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงเห็นความแน่วแน่นะครับที่
ค่ะ
บี โอ อี ก็คงพยายามเลยครับทำให้เงินเฟ้อมัน ปรับระดับลงมานะครับจนเป็นที่น่าพอใจทีนี้ผมคิดว่าต้องไปดูหัวเรียวหัวต่อที่สำคัญนะครับก็คือโค้งโค้งถัดไปนะครับก็คือโค้งของปีหน้าคือปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าการที่ บี โอ อี ก็คงคงแนวทางการขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนที่เขาบอกว่าก็น่าจะอยู่ในระดับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเงินเฟ้อเนี่ยนะครับตามการคาดการณ์เนี่ยในปีหน้ามันน่าจะค่อนข้างที่จะ slow down ลงนะครับค่อนข้างที่จะปรับลดลงก็ต้องไปดูว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันจะลดลง เมื่อไหร่แค่ไหนคือในระยะสั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วนะครับแต่ก็มีโอกาสที่ในช่วงฤดูหนาวนี้อาจจะเห็นเงินเฟ้อยังขึ้นอยู่นะครับยังเพิ่มขึ้นอยู่ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้เห็นกันเหมือนกันนะครับสำหรับเงินเฟ้อที่อังกฤษซึ่งถ้าหลายท่านฟังตรงนี้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหเงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นไปสูงก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเป็นสิ่งที่เราก็คงทราบดีว่ามันจะช่วยกดเงินเฟ้อลงได้แต่ว่าปัจจัยคือตอนนี้มันเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับแล้วมันมีประเด็นเรื่องของราคา
ค่ะ
ไฟฟ้าราคาพลังงานนะครับซึ่งก็เป็นผลพวงอันนี้ก็คงต้องเท้าความไปจนถึงเรื่องของการทำสงคราม
อืมค่ะ อืม
นะครับในยูเครนนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อในปีนี้อาจจะยังไม่ได้เห็น ทิศทางของการปรับลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นโค้งต่อไปที่ต้องไปดูเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงต้องไปดูช่วงปีหน้านะครับ
ค่ะ
ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะครับของปีหน้าว่าทิศทางเงินเฟ้อเนี่ยมันจะปรับลงมาได้หรือไม่นะครับถ้ามันเป็นทิศทางขาลงอย่างชัดเจนแน่นอนเราก็คงพอจะเห็นความผ่อนคลายทางนโยบายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็คงหวังว่านะครับว่าที่คาดการณ์ว่าเจ้า recession หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยของอังกฤษเนี่ยนะครับจะโปรลองประมาณสองปีเนี่ยก็ขอให้มันไม่มากไปกว่านั้นเพราะว่าถ้ามากไปกว่านั้นผมคิดว่า มันจะส่งผลนะครับต่อเศรษฐกิจโลกได้เนื่องจากต้องต้องยอมรับนะครับว่าโลกเราจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเอ่อเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าโลกทุกวันนี้มันมีความเชื่อมโยงมันเป็นโลกที่ที่แคบลงเล็กลงนะครับมีการพึ่งพากันมากขึ้นอย่างอย่างเราจะเห็นนะครับไม่น่าเชื่อว่าแค่ประเทศสองประเทศทำสงครามกันเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนไปทั้งยังเศรษฐกิจแทบจะทั้งโลกนะครับหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้เราเคยเห็น
ค่ะ
เรื่องราวที่มันดูแล้วจะเกิดความบาดหมางระหว่างประเทศระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนไปทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่านโยบายที่ทางด้าน บี โอ อี ก็ดีหรือแม้แต่นโยบายการคลังที่จากนี้ไปก็คงต้องรอติดตามว่าทางด้านรัฐบาลภายใต้การนำของริชีสุนักเนี่ยนะครับจะออกนโยบายอะไรมาบ้างแล้วจะช่วยทำให้นะครับเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันเข้าสู่ recession สั้นกว่าที่คาดได้ไหมหรือมันจะฟื้นเร็วกว่าได้ไหมหรือมันไม่
ค่ะ
ถดถอยลงไปลึกมากได้ไหมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าทำได้ผมเชื่อว่าก็จะเป็นข่าวดีกับกับเศรษฐกิจทั้งโลกเลยนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าไม่ใช่แค่อังกฤษที่วันนี้เจอสถานการณ์ความท้าทายจริงๆหลายประเทศในยุโรปอเมริกาเองแล้วก็คงเห็นภาพที่ชัดเจนและความไม่แน่นอนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงนี้ปลายปีนี้ต้นปีหน้าผมเชื่อว่าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะสูงมากๆครับ
ค่ะ อาจารย์คะ มองเศรษฐกิจของอังกฤษอย่างไร คือถ้ามองแบบเอ่อดิฉันนะคะ มองแบบบ้านๆเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็คือเศรษฐกิจอังกฤษก็น่าจะแบบยักษ์ใหญ่ เขามีถ้าให้วิเคราะห์ถึงจุดแข็งจุดอ่อนของเขาเนี่ยนะคะ อาจารย์มีมุมมองเศรษฐกิจของอังกฤษอย่างไรคะ มีหน้าตาคล้ายคลึงกับที่ไหนไหมคะ คล้ายกับบ้านเราไหมคะแบบนี้
ครับจริงๆของอังกฤษเองนะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาเจอความท้าทายมาพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงที่เขามีนโยบายจะออกจากการเป็นสมาชิกของของ อี ยู นะครับเหมือนกับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ค่อนข้างที่จะสำคัญทีเดียวนะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้ความท้าทายทางเศรษฐกิจ
อืมค่ะ
หลักๆเลยของอังกฤษก็คือสองเรื่องนะครับผมมองอยู่สองเรื่องหลักเลยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระดับราคานะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานอันนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วนะครับราคาพลังงานนะครับเรื่องของราคาค่าครองชีพต่างๆอันนี้จะส่งผลให้มันเกิดแรงต้านนะครับและความไม่พอใจต่อนโยบายของภาครัฐได้ซึ่งมันจะทำให้ผู้บริหารประเทศเนี่ยอยู่ในจุดที่อาจจะไม่รับความเชื่อมั่นจากสาธารณะนะครับถือเป็นความท้าทายที่เรียกว่าอย่างมากเลยนะครับและอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นความท้าทายที่สำคัญจากนี้ไปก็คือว่าเมื่อเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยเข้าสู่ภาวะ recession นะครับแล้วก็เดินหน้า recess กันต่อไปก็คือว่าถดถอยกันต่อไป สิ่งที่จะตามมาแน่ๆเลยก็คือเรื่องของการว่างงานที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาวัดฝีมือแหละครับว่าจะไปแก้เรื่องของปัญหาการว่างงานกันอย่างไรนะครับผมอยากยกคำคำหนึ่งนะครับของเอ่อเบลลี่นะครับแอนดรูเบลลี่มาก็คือว่าซึ่งเป็นเอ่อบอสของของ Bank of England เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับถนนทางเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยจะเป็นถนนที่ถือว่า
ค่ะ
tough road เลยนะครับก็คือเป็นถนนแบบว่าขรุขระมากๆนะครับไม่เรียกว่าไม่ราบรื่นแล้วล่ะนะครับแล้วกลุ่มที่น่าจะเป็นห่วงที่สุดก็คงจะเป็นภาคประชาชนนะครับเพราะว่าจะต้องเจอกับต้นทุนนะครับอย่าลืมว่าต้นทุนค่าครองชีพที่สูงขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับเรื่องของภาระที่จะต้องเอ่อ
อืมค่ะ
จ่ายเรื่องของดอกเบี้ยนะครับหากเป็นหนี้สินเนี่ยก็จะสูงขึ้นแล้วการว่างงานจะเข้ามาตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับถ้าเทียบกับในแถบเอเชียบ้านเราตอนนี้ผมคิดว่าในแถบเอเชียแปซิฟิกอย่างไทยเองก็ดีหรือหลายประเทศในเอเชียเองก็ดีอยู่ในสถานการณ์ที่ เราเอ่อค่อนข้างที่จะมีความกังวลน้อยกว่าเขาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็จริงๆก็ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์มาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณกมลชนกท่านผู้ฟังครับว่าปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็คือในอเมริกาในยุโรปเนี่ยก็คงดูค่อนข้างจะลำบากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นความหวังที่จะดึงเศรษฐกิจโลกได้นะครับในปีหน้าเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ทางเอเชียแปซิฟิกครับ
อืม ค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึง อี ยู ภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์เศรษฐกิจโลก และก็ตอนนี้ก็ส่งผลกับอังกฤษด้วย ถ้าเกิดเราย้อนอดีตไปสักหน่อยค่ะ อาจารย์คะ แบบนี้การที่อังกฤษแยกตัวออกมาจากสหภาพยุโรป หรือถ้ายังอยู่ใน อี ยู อยู่สถานการณ์เศรษฐกิจของเขาจะดีจะร้ายแตกต่างกันไหมคะอาจารย์คะ
ครับผมคิดว่าในจริงๆอาจจะมีส่วนที่ทั้งเหมือนและก็ต่างนะครับคือในยุโรปเองเนี่ยเราคงเห็นภาพชัดเจนแหละว่าเจอเรื่องของวิกฤตพลังงานอาหารนะครับจากสงครามของรัสเซียยูเครนนะครับบวกกับเรื่องของเงินเฟ้อที่จริงๆมันมีพื้นฐานอยู่แล้วล่ะจากการฟื้นตัวของการจับจ่ายใช้สอยนะครับหลังจากที่มาตรการล็อกดาวน์เนี่ยผ่อนคลายไปแล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับจริงๆยุโรปหลายประเทศเลยเนี่ยก็ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์โควิดก่อนเพื่อนเลยแหละนะครับถ้าคนไทยพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือเขาก็ไม่ใส่หน้ากากกันมาตั้งนานแล้วนะครับก็เรียกว่าปล่อยแบบ
ค่ะ
เหมือนสภาพใกล้เคียงปกติแล้วนะครับการรัดกุมมาตรการ social distance อะไรต่างๆเขาก็เบาบางมาก่อนหน้าทางทางฝั่งเอเชียเราเยอะเพราะฉะนั้นประชาชนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างมากอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าอังกฤษวันนี้จะอยู่ใน อี ยู หรือหรือ Brexit ไปแล้วเนี่ยสถานการณ์ก็จะเกิดขึ้นคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแรงส่งนะครับเป็น
ค่ะ อืม
demand pull ให้เกิด การปรับเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าบริการได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทางอังกฤษเองก็พยายามเน้นออกมาว่าโอเคการที่ออกมาจาก อี ยู นั้นเนี่ยนะครับก็มี opportunity หรือมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายทางการเงินที่อาจจะมีอิสระออกมาจาก อี ยู นะครับการอันนี้คือมองในเชิงอาจจะมองโลกบวกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าฟังดูแนวทางที่รัฐบาลอังกฤษเขาพยายามแถลงออกมาพยายามให้ข่าวมาเขาก็บอกว่าโอเคเขามีอิสระเขาสามารถที่จะมาหาคู่ค้าอ่านะครับ ที่เป็นอิสระจาก อี ยู ได้โดยเขาก็มองมาทางฝั่งเอเชียทางฝั่งอาเซียนเนี่ยแหละครับเพราะถ้าเราไปดูแล้วก็แน่นอนนะครับหลาย องค์กรระหว่างประเทศก็พูดตรงกันว่าปีหน้านะครับเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็จะเป็นหัวหอกหัวเรือใหญ่ในการผลักดันเศรษฐกิจโลกให้โตนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาเองก็คงหันมามองนะครับประเทศคู่ค้าที่อยู่ทางฝั่งเอเชียแปซิฟิกรวมถึงอาเซียนมากขึ้นครับ
ค่ะ อย่างนี้เศรษฐกิจอังกฤษจะถดถอยแบบนี้เอฟเฟกต์ที่จะส่งมาถึงไทยจะเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าดูค่าเงินปอนด์ก็อ่อนค่าลงมากเหมือนกันค่ะอาจารย์
ครับจริงๆตรงๆเนี่ยเอ่อถือว่าอังกฤษก็ยังไม่ใช่ประเทศคู่ค้านะครับในสัดส่วนที่ที่สูงมาก
อืม ค่ะ
นะครับเอ่อสำหรับไทยเรานะครับเมื่อเทียบกับเอ่อจีนอาเซียนนะครับหรือสหรัฐอเมริกานะครับอังกฤษก็จะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่าค่อนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแต่ถามว่าถ้าหากเศรษฐกิจอังกฤษถดถอยลงไปลึกแล้วก็นานด้วยก็มันก็อาจจะมีส่วนส่งผลกระทบมาบ้างแต่คงไม่ได้เยอะมากนะครับกับกับประเทศไทยจริงๆผมมองว่าไทยเราเองเนี่ยนะครับ สิ้นปีนี้ไปเนี่ยจนปีหน้าเนี่ยนะครับเราเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์มากๆจากเรื่องของการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คงต้องเราคงต้องมาจับตาดูนะครับทิศทางเศรษฐกิจของประเทศฝั่งเอเชียด้วยโดยเฉพาะจีนว่าจะมีการเปิดนะครับให้นักท่องเที่ยวออกมา มากน้อยแค่ไหนเมื่อไหร่ยังไง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทิศทางที่เป็นข่าวดีกับเรา แต่ก็อีกครับคือถ้าอังกฤษบาดเจ็บทางเศรษฐกิจหนักแล้วมันส่งส่งผลสะเทือนนะครับต่อเนื่องไปหลายประเทศเนี่ยก็อาจจะทำให้ไทยเรานะครับก็คงต้องอยู่ดูเป็นราย sector เป็นรายอุตสาหกรรมไปนะครับว่าเรามีความสัมพันธ์ทางการค้านะครับเป็นประเทศคู่ค้าในใน industry ไหนอย่างไรบ้างของอังกฤษหรือประเทศที่จะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจหนักๆนะครับแต่ว่าก็ก็หวังนะครับว่านโยบายที่ถูกนำมาใช้อย่างการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อคืนเองก็ดี หรือนโยบายจากนี้ไปเองก็ดี
ค่ะ
หวังว่าจะทำให้ ฟื้นคืนนะครับเศรษฐกิจมันฟื้นคืนกลับมาได้ได้เร็วที่สุดแต่ว่าถดถอยได้ถดถอยแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ
ยาวนานก็ยาวนานแน่แต่ก็ยังหวังว่าจะยาวนานไม่ได้มากจนเกินไปครับ
จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการนำสินค้าจากต่างประเทศที่มันจะมีราคาสูงไหมคะ อาจารย์คะ ใน เอ่อ ที่จะมีผลกระทบกับบ้านเราเรื่องสินค้าต่างๆ
ครับเอ่อก็ส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นไปตามอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งผมมองแล้วจริงๆก็คงจะคือถ้าไม่นับ
อืม
ค่าเงินทุกสกุลเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์คือค่าเงินทั่วโลกเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยมันก็คงเห็นภาพชัดนะครับว่าดอลลาร์มันแข็งขึ้นมากอันนี้ก็คงเป็นผลต่อเนื่องมาจากที่เฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยกันมานะครับค่อนข้างเป็นซีรีส์ที่ที่ต่อเนื่องกันมาเป็นขาขึ้นอย่างอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เราก็อาจยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่ที่เร็วหรือตามทันเท่านะครับแต่ถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยมองดูถ้าไม่นับกับ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยผมว่าค่าเงินบาทนะครับถ้าไปดูเทียบกับค่าเงินสกุลอื่นเนี่ยมันก็จะมีคละคละกันไปนะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ที่นำเข้าจากอเมริกาคงเจอต้นทุนทางค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ในบางส่วนแล้วก็ในบางส่วนในบางประเทศก็อาจจะไม่ได้กระทบมากครับ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ รองศาสตราจารย์ดรดนุวัฒน์สาคริกนะคะ วันนี้มาทำให้เราได้พอเข้าใจเศรษฐกิจอังกฤษแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ยินดีมากครับสวัสดีครับ